เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสุ่มฮีโร่ใหม่กันนะครับก็คือฮารักนั่นเองเนาะเป็นแสงมืดตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เตรียมลูกแก้วแสงมืดไว้ทั้งหมด 1,069 เม็ดนะครับบวกกับเหรียญกิวอีก 140,000 กว่าเหรียญนะทุกคนก็น่าจะแลกได้ประมาณสัก 4 เศษนะครับถ้าเอาไปรวมกับลูกแก้วที่เราจะสุ่มได้บวกกับแพ็กเด้งที่มันจะเด้งขึ้นมาด้วยแล้วเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้ผมน่าจะสุ่มฮารักขึ้นไปถึงระดับพารากอน 4 ได้นะครับทุกคนใครที่อยากจะเห็นแสงมืดขึ้นพารากอน 4 ภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมง เปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มสุ่มกัน วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งด้วยนะครับผมก็คือเกม AFK Journey ของเราเนี่ยเพิ่งจะชนะรางวัลเกมที่ดีที่สุดแห่งปี 2024 ในหลาย ๆ โซนทั่วโลกนะครับรวมถึงในประเทศไทยด้วยเนาะซึ่งบางประเทศเนี่ยจะได้รางวัลรองนะก็คือ Best Story นะครับแต่ว่าในหลาย ๆ ประเทศในหลาย ๆ โซนเลยเนาะ AFK ของเรานะครับชนะรางวัลเป็นเกมที่ดีที่สุดแห่งปีนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้จัดอันดับโดย Google Play นะครับผมแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัล Game of the Year สาขา Best Game Mobile ของ The Game Award ปี 2024 ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีการเริ่มให้โหวตกันแล้วเนาะมีเกมดังๆหลายเกมเลยนะครับที่เข้าชิงเหมือนกันเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับอยากจะให้เกม AFK Journey ของเราเนี่ยชนะรางวัล Game of the Year ปี 2024 นะครับก็อย่าลืมเข้าไปโหวตกันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหวตไว้ให้ที่ใต้คลิปนะทุกคนก็เข้าไปช่วยกันโหวตเยอะๆด้วยนะครับโอเค ทีนี้ถึงเวลาที่เราจะเริ่มสุ่มฮารักกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอเริ่มที่การแลกเศษกันก่อนเลย ตอนนี้ 140,000 แต้มของผมเนาะก็แลกได้อยู่ที่ 4 เศษนะครับแลกไปก่อนเลย แล้วก็มีแพ็กเด้งด้วยนะครับผมแต่ว่าผมจะยังไม่ได้ซื้อแพ็กเด้งนะเพราะว่าเผื่อเราเอาลูกแก้ว 1,000 ลูกไปสุ่มเนี่ยแล้วมันโชคดีเนาะแบบไม่โดนการันตีอะไรแบบนี้ไงอาจจะได้เบิ้ลได้ซ้ำมา อาจจะถึงพารากอน4โดยที่ไม่ต้องเติมแพ็กเด้งก็ได้เนาะดังนั้น อันนี้เนี่ยผมจะขอเก็บไว้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวค่อยไป reload ทีหลังก็ได้นะครับซึ่งการที่ผมจะสุ่มขึ้นไปถึงพารากอน4ได้เนี่ยผมจะต้องได้เศษของแสงมืดทั้งหมด 33 เศษนะทุกคน ซึ่งถ้าจะสุ่มแค่ลูกแก้วอย่างเดียวมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ 1,300 กว่าลูกเนาะแต่ว่าเรามีแค่ 1,000 กว่ามันก็ไม่พอนะครับแต่ว่าผมก็ไปแลกเศษมาแล้วเนาะ4เศษบวกกับเรามีแพ็กเด้งด้วยอะไรด้วยนะครับดังนั้นด้วย 1,000 ลูกแก้วแสงมืดตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเพียงพอนะครับแต่ว่าก็หวังว่าในการสุ่มครั้งนี้นะครับผมในการสุ่มต่อไปนี้เนี่ยจะไม่โดนการันตีทุกรอบนะขออย่างเดียวเลย ขอแค่ไม่โดนการันตีทุกรอบแค่นั้นก็พอใจแล้วนะครับทุกคนโอเคอุ้ยนี่ไงทุกคน มาแล้วครับคือรอบแรกเนี่ยคุ้มเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันเหลืออยู่33 roll น้องถึงจะได้การันตีนะทุกคนดังนั้นอันนี้นับได้ว่าสุ่มแค่10 roll นะครับก็คือออกเลยนะโอ้โหเป็นการเปิดงานที่ดีมากๆนะครับมาทรงนี้เนี่ยน่าจะดวงดีแน่นอนนะวันนี้โอเคไปต่อกันกับ10 roll แรกนะครับผมของเศษที่2เนาะอันนี้เอ้ยนี่ไงมาอีกแล้วทุกคนเฮ้ยเบิ้ลว่ะเบิ้ลว่ะไม่ต้องถึงการันตีนะครับตัวแรกเนี่ย10 roll มาเลยนะครับตัวที่2เนี่ยแค่20 roll เท่านั้นนะครับโอ้โหอันนี้คือประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะคือแบบกำไรเยอะมากๆแล้วนะทุกคนโอเคอันนี้ roll ที่3นะครับแล้วก็รอบนี้การันตีนะครับมาลุ้นว่าจะออก2เศษหรือเปล่าถ้าออก2เศษมาเนี่ยยิ่งคุ้มเข้าไปอีกเลยนะโอเคออกมาปุ๊บไม่เป็นไรนะครับอันนี้เศษที่3เนาะรวมกับอันเดิมก็เป็น7เศษแล้วนะสำหรับตอนนี้นะไปกันต่อโอเค10แรกนะครับผม20ครั้งที่2ครั้งที่3โอ้โหนึกว่าจะออกนะแล้วก็การันตีนะครับเดี๋ยวผมจะขอ skip ไปเร็วๆเลยนะทุกคนเพราะว่ากว่าจะครบ33เศษเนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับดังนั้นเราก็ skip ข้ามเกินไปไวๆเลยเอ้ยทุกคน2เศษโอ้โหคือ เมื่อกี้เนี่ยโดนการันตีนะแต่ว่ารอบนี้ได้2เศษเฉยเลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวขอคั่นเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่าตอนที่ผมดีใจไอ้ได้2เศษนี่แหละนะมือผมเหมือนมันจะไปโดนสายของไมโครโฟนนะแล้วสายมันหลุดนะครับตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะแล้วผมก็พูดดีใจไปโอ้โหจนผมอัดคลิปนี้จนเสร็จไปแล้วอ่ะเพิ่งมาเห็นนะครับตอนที่ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วว่าไมค์เนี่ยมันสายหลุดนะกลายเป็นว่าไอ้ที่ผมพูดไปทั้งหมดนี่คือแบบเอามาใช้ไม่ได้เลยนะทุกคนผมก็เลยต้องมานั่งพากย์เสียงใหม่ตอนนี้นะครับซึ่งอารมณ์ตอนที่ผมได้ตอนที่ผมสุ่มแล้วมันออกก่อนการันตีอะไรแบบเนี้ยคือมันก็ไม่เหมือนตอนแรกที่ผมสุ่มสดแล้วก็พากย์ไปสดๆเนาะตอนนั้นเนี่ยมันตื่นเต้นจริงมันดีใจจริงนะครับพอต้องมานั่งอัดใหม่อีกรอบนึงเนี่ยมันก็เลยแบบมันคนละ feel กันแล้วนะผมก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวมานั่งพากย์เป็นเชิงพูดคุยไปกับทุกคนดีกว่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะว่าในระหว่างที่ผมสุ่มไปต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันได้อะไรยังไงบ้างนะครับผมอันนี้คือแบบเสียดายมากเลยทุกคน feel ตอนที่ผมสุ่มได้แรกๆนี่คือหายไปหมดเลยนะนะครับก็หลังจากที่ผมได้2เศษตรงนี้ไปแล้วนะครับผมก็สุ่มต่อไปเนาะอันนี้เป็น roll ที่1เนาะของการันตีรอบใหม่นะครับรอบที่2รอบที่3นะครับแล้วก็โดนการันตีนะซึ่งการันตีรอบนี้นะก็ได้มาแค่เศษเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สุ่มไปต่อเนาะอันนี้รอบที่1นะครับรอบที่2เนี่ยออกส้มมานะแล้วก็ได้กุญแจรอบที่3แล้วก็การันตีอีกรอบนึงคือในระหว่างที่ผมสุ่มเนี่ยสีส้มออกเยอะมากเลยทุกคนแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เศษตัวละครเนาะมันก็เป็นกุญแจบ้างเป็นเพชรบ้างนะเนี่ยแล้วก็รอบนี้นะครับเห็นไหมคือแบบเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งโดนการันตีไปเนาะแล้วกดมาอีกแค่10 roll เท่านั้นนะครับก็ได้เป็นเศษตัวละครมาเลยนะคือดวงดีมากอะสุ่มรอบนี้รอบก่อนเนี่ยผมสุ่มลูก้าไปเนาะโดนการันตีเกือบทุกรอบเลยนะครับเจ็บหนักมากๆแต่ว่าพอมาสุ่มแสงมืดรอบนี้นี่โอ้โหออก10 roll บ้าง20 roll บ้างนะครับแล้วก็อันเนี้ยโดนการันตีอีกรอบนึงเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมสุ่มมาเนี่ยที่มันออก10 roll 20 roll เนี่ยอันนี้คือก็กำไรไปเยอะมากๆแล้วนะทุกคนแต่ก็อันนี้มาสุ่มเพิ่มนะครับผมตั้งใจว่า สุ่มได้ครบ13เศษแล้วเดี๋ยวจะเอาไปอัพตัวละครก่อนเนาะก็มาสุ่มเพิ่มอีกแค่2รอบเท่านั้นนะก็คือลูกแก้ว20ลูกนะครับก็ได้เป็นเศษที่13มาพอดีเนาะจากนั้นผมก็เลยเอามายกระดับก่อนนะทุกคนเพื่อที่ว่าเราทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปขึ้นระดับดีเลิศเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายเนาะใช้4เศษเพื่อยกระดับขึ้นไปถึงเลเลิศบวกนะครับผมจากนั้นเนี่ยผมก็ไปซื้อแพ็คของเครื่องรางนะทุกตัวเลยที่เป็นตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีเครื่องรางขายเนาะก็ใช้ผงแดง480นะในการ แลกกล่องมานะครับแล้วผมก็ได้เครื่องรางแบบระดับสูงสุดเลยนะแต่ว่าเป็นคนละเซตกันเลยเลยทุกคนได้มา3ชิ้นเนาะอันนี้ก็ใช้งานไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะเป็นเซตเดียวกันนะทุกคนเพื่อปลดล็อก status พิเศษเนาะจากนั้นผมก็อัพเลเวลอาวุธขึ้นไปถึง4ดาวเลยนะครับหรือว่าบวก15เนาะเพื่อเอาไปใช้งานนะครับส่วนตัวนี้จะได้ขึ้น5ดาวหรือ6ดาวไหมเนี่ยต้องเอาไป test ก่อนเนาะถ้าเขาเก่งจริงมีประโยชน์จริงนะครับตีบอสได้ลง AFK PVP ก็โอเคอย่างเงี้ยถ้ามัน work จริงๆค่อยจะอัพขึ้นเป็น5ดาวหรือว่า6ดาวทีหลังนั่นเองเนาะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเอาไว้แค่บวก15ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ผมสุ่มเสร็จแล้วเนี่ยผมค่อยจะไป test อีกทีนึงนะครับทุกคนโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็มาสุ่มต่อนะเพื่อที่จะอัพขึ้นไปให้ถึงดีเลิศ4หรือว่าพารากร4เนาะถ้าจะขึ้นพารากร1เนี่ยก็ต้องใช้4เศษนะครับพารากร2ก็4เศษนะพารากร3กับ4เนี่ยจะใช้ขั้นละ6เศษนะครับผมแต่ว่าในการสุ่มมาเมื่อกี้เนาะเหมือนจะสุ่มไปแค่2รอบเท่านั้นนะเศษก็ออกมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมไม่โดนการันตีอีกแล้วนะรอบนี้อะไรก็สุ่มนับใหม่เนาะ1รอบนะครับอันนี้รอบที่2แล้วก็รอบที่3เนี่ยได้เพชรมา900เอ้ยไม่ใช่ 9,999 เพชรนะทุกคนไม่ได้ตัวแต่ได้เพชรมาใช้งานเนี่ยก็คือคุ้มอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากเนาะแล้วก็กดอีกทีนึงก็ออกมาอีกแล้วนะครับผมตอนสุ่มนี่คือแบบโอ้โหผมดีใจมากเลยนะแต่ feel ตอนนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็กดเพิ่มไปอีกเนาะได้2ส้มแต่ว่าได้เป็นแค่กุญแจนะครับอันนี้รอบที่2นะแล้วก็รอบที่3เนี่ยก็ออกอีกออกรอบที่3พอดีหรือว่า roll ที่30นะทุกคนเนี่ยคือออกก่อนอีกแล้วออกไวมากอันนี้ก็กดเพิ่มไปอีก1นะครับ2 3แล้วก็โดนการันตีเนาะรอบนี้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ เศษตัวละครก่อนการันตีมาเยอะมากก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะเท่าที่นับมาเนี่ยโดนการันตีแค่แบบไม่กี่รอบเองนะทุกคนเนี่ยแล้วก็กดไปอีก10 roll นะครับออกอีกแล้วเห็นไหมคือออกไวมากออกเยอะมากๆนะครับออกก่อนการันตี10 roll บ้าง20 roll บ้างนะเพื่อนๆที่นั่งดูตอนนี้ผมว่ามีอิจฉาตาร้อนอ่ะมีบ่นกันแล้วงมแน่นอนนะครับว่าเอ้ยทำไมฉันสุ่มโดนแต่การันตีนู่นนี่นั่นนะแต่ว่า ID นี้นะครับบอกเลยว่าสุ่มวันนี้เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับเห็นไหมคือออกรัวๆเลยทุกคนเห็นไหมแล้วก็รอบนี้เนี่ยดันได้2เศษเฉยเลยนะครับคือสุ่มไปแค่10นะรอบแรกเราได้ไปแล้วนะแล้วก็กดมาอีกประมาณ 10-20 roll เนี่ยก็ออกมา2เศษเลยนะครับผมคือแบบคุ้มจัดๆอ่ะเอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าเป็นเงินที่เติมเข้าไปเองนะตอนนี้คือแบบประหยัดไปได้หลายหมื่นมากๆเลยทุกคนประหยัดลูกแก้วแสงมืดเนี่ยไปได้หลายลูกด้วยเห็นไหมคือแบบสุ่มแป๊บๆเนี่ยออกสุ่มแป๊บๆออกนะครับไม่ต้องถึงการันตีอะไรทั้งนั้นต่อให้โดนการันตีไปแล้วแต่ว่า ไอเศษที่ผมได้มาก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันก็คุ้มค่ามากๆแล้วไงเหมือนมันทดการันตีกันอะสรุปก็คือกำไรมาเยอะมากแล้วอันนี้คือยังไม่ครบเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ได้ 3,000 เพชรเนาะสุ่มไปอีกที่นึงนะครับก็ได้มาอีกแล้วแบบว่า <laughs> คือแบบได้เยอะมากๆนะแล้วก็มันออก2ส้มเนี่ยบ่อยมากด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุญแจทองซะส่วนใหญ่อะนะแล้วก็อันเนี้ยกดไว้อีก10โลได้อีกแล้วนะครับ <laughs> คือออกรัวจัดๆอ่ะบอกเลยคลิปนี้ไม่มีเกลือนะครับผมมีแต่ความขิงและก็ความอวด <laughs> ที่แบบว่าดวงดีนะเนี่ย 6,666 เพชรนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเศษตัวละครอีก1เศษนะคือแบบ ผมไม่รู้จะขิงยังไงดีแล้วนะคลิปนี้ <laughs> นานๆทีนะครับจะแบบดวงดีแบบนี้เนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเกลือกับลูก้าไปแล้วนะแต่ว่ารอบนี้คือมาดวงดีกับแสงมืดแทนนะครับซึ่งคุ้มกว่าลูก้ามากๆนะทุกคนแสงมืดเนี่ยมันแพงเนาะแล้วก็ rate ของแสงมืดมันน้อยด้วยเอาจริงๆอันนี้คือเวอร์เกินผมพูดเลยว่าที่ผมสุ่มตอนนี้คือแบบดวงดีเวอร์เกินเพราะปกติแล้วแสงมืดเนี่ยมันจะแบบโดนการันตีเกือบทุกรอบอ่ะคือมันต้องใช้งบเยอะมากแถม rate ก็น้อยด้วยแต่เผอิญว่าวันนี้ผมมากับดวงอ่ะนะเพื่อนๆ <laughs> มันก็เลยแบบได้เยอะเกินไปเนาะออกก่อนการันตีบ้างนะครับได้ซ้ำ2เศษบ้างแบบนี้โอ้โหคุ้มจัดๆนะผมบอกเลยนี่ยังไม่ครบเลยนะสุ่มมาก็ได้เยอะแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะขึ้นให้ถึง paragon 4เนี่ยมันต้องใช้20เศษเนาะไม่นับช่วงแรกที่เป็นเลเลือดบวกที่แบบผมอัพขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะสรุปก็คือตอนนี้มันเหลืออีกอยู่20เศษนะผมก็เลยแบบสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนซึ่งถ้าเพื่อนๆลองดูตามในคลิปนะก็จะเห็นว่าผมสุ่มได้รัวมากๆเนาะมีโดนการันตีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกก่อนการันตีตลอดเลยนะไม่รู้ว่าฮารักเขาแบบเรียกร้องหรือเปล่านะอยากมาอยู่ใน ID นี้นะครับผมเขาก็เลยออกมาให้เยอะมากขนาดนี้เนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคนครบ20เศษพอดีนะเนี่ยนะครับดีเลิศ1ดีเลิศ2นะครับใช้อย่างละ4เศษส่วนดีเลิศ3ขึ้นไปดีเลิศ4เนี่ยก็ใช้อีก6เศษเนาะก็ครบเรียบร้อยพอดีนะครับตอนนี้ก็คือตันเรียบร้อยแล้วนะทั้งเลเวล skill เลเวลอาวุธนะครับที่4ดาวครบเนาะเครื่องรางเนี่ยเซตยังไม่ครบแต่ว่าได้เขาเรียกว่าเครื่องรางสีลุงนะครับครบ3ชิ้นนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบเป็นตัวที่ตันแล้วตัวหนึ่งนะแสงมืดที่แบบตันพร้อมใช้งานพร้อมเล่นพร้อมรีวิวนะครับแล้วก็ลูกแก้วของผมก่อนหน้านี้ 1,060 กว่าลูกเนาะตอนนี้เหลืออีกตั้ง200กว่าลูกนะทุกคนคือประหยัดไปโคตรเยอะ200กว่าลูกนี่ตีเป็นเงินแบบหลายหมื่นอยู่นะไม่รู้ว่ากี่หมื่นแหละเพื่อนๆลองคำนวณดูแล้วกันเนาะแต่เอาง่ายว่าคลิปนี้กำไรล้วนๆนะครับประหยัดไปได้โคตรเยอะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูนะเพราะว่าผมต้องลองเอาไปเล่นเอาไป test ไปรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเป็นคลิปต่อไปนี่แหละยังไงใครที่อยากดูรีวิวอยากดูความโหดของ ฮารักระดับ Paragon 4นะครับก็รอติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวจะมีมาให้ดูแน่นอนนะครับผมและก็ช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมเอาไปลงบอสเพื่อ test ให้ทุกคนดูก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับก็เป็นมังกรเนโครเนาะวันนี้สำหรับตำแหน่งการวางที่ใช้ฮารักในการตีบอสของมังกรเนโครนะก็เอาวางไว้หลังสุดเลยนะครับผมลิลลี่เมย์ก็ไปวางตรงกลางเพื่อเชื่อมกับไลเนียนะจากนั้นมิโคล่าเนี่ยก็จะเอาไปวางแถวหน้านะทางซ้ายมือแล้วก็ตรงกลางหน้าสุดเนี่ยก็จะเป็นร่างเงาของเฟสโตนั่นเองนะทุกคนส่วน artifact ก็จะใช้เป็นคาถาก้องกังวานไปก่อนนะตอนนี้คือแบบเขายัง test กันไม่สุดนะมันอาจจะมีทีมที่ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยใช้ประมาณนี้ก็คือได้ damage ที่เยอะมากๆแล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าพอใส่ฮารักมาเป็นตัว damage แล้วเนี่ยเขาจะทำ damage ได้ดีแค่ไหนเนาะคือฮารักเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถกินเพื่อนได้เนาะในการตีบอสเนี่ยหลายๆคนคิดว่าเอ้ยมันไม่ work นะเพราะว่าเอ้ยเพื่อนร่วมทีมตายแบบนี้มันจะไป work ได้ยังไงถูกไหมครับแต่ว่าพอเอามาเล่นจริงแล้วผมบอกเลยว่าดีกว่าที่คิดนะเห็นไหมตอนนี้เพิ่งผ่านไปได้ประมาณ20วินะแต่ว่ามิโคล่าตายไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมจะตายเนาะแต่ฮารักเนี่ยเขา damage แรงนะทุกครั้งที่เขากินเพื่อนหรือเขาฆ่าใครสักคนได้เนี่ยเขาจะ stack damage พลังโจมตีต่างๆให้กับตัวเองได้นะทุกคนตอนนี้ไลเนียโดนกินไปอีกแล้วนะตัวหนึ่งแต่ว่า damage ผมอะทุกคนเห็นไหมคือทำลายสถิติแบบเยอะมากๆเลยนะก่อนหน้านี้คืออยู่แค่แบบ50,000 60,000นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตอนนี้มาจบอยู่ที่ 77,000 ล้านนะทุกคนสำหรับการทำ damage กับบอสเนาะคะแนนพุ่งมากๆนะครับผมอาจจะเป็นที่เครื่องรางด้วยที่แบบมันเป็นเครื่องรางอีกขั้นหนึ่ง damage มันก็เลยเยอะกว่าเดิมเนาะแต่ว่าแค่นี้เนี่ยมันก็แบบพอเอามาเล่นได้แล้วนะว่ากับบอสมังกรเนโครเนี่ยฮารักมันก็สามารถเอามาเล่นได้นะแต่ว่ากับบอสตัวอื่นๆเราต้องรอ test กันก่อนเนาะต้องดูว่าเขาเก่งกับบอสกี่ตัวถ้าเก่งกับบอสหลายตัวเนี่ยผมว่าคุ้มที่จะสุ่มมาใช้งานแน่นอนและก็ในส่วนของ damage นะครับของฮารักเนี่ยโอ้โห damage พุ่งมากนะอยู่ที่ 36,000 ล้านอ่ะขนาดอยู่แค่4ดาวนะลิลลี่เมย์เนี่ยเป็น6ดาวนะทุกคนแล้วก็มีเครื่องรางครบเซตเรียบร้อยนะแต่ว่าลิลลี่เมย์ยังทำ damage ได้น้อยกว่าฮารักอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันแม้เพื่อนเราจะไม่ครบทีมนะครับโดนกินไปก็ตามแต่ว่ามันเอามารวม damage ใส่ฮารักตัวเดียวนะทำให้ damage ของฮารักเนี่ยมันก็เลยพุ่งมากกว่าปกตินั่นเองนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอ test กับบอสหลายๆตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงเนาะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะ work มากน้อยแค่ไหนกับการตีบอสหรือว่ากับการนำไปเล่นในคอนเทนต์อื่นๆนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าใครอยากจะรอดูรีวิวตัวเต็มนะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปถัดๆไปเนี่ยออกมาให้ดูแน่นอนเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ